คันเดียวจบ พาทั้งบ้านเที่ยวได้
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวกันด้วย Mitsubishi Pajero Sport ครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้น้อยมากครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เกียร์อัตโนมัติ รถเดิมๆพร้อมใช้งาน ใช้งานปกติทุกอย่าง ราคาต่อรองได้ แค่นี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองไปสอบถามกันดูนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆครับ โน้ตไว้ครับ จะได้ไม่ลืมเสร็จแล้วเราก็โทรไปขอวิดีโอคอลครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆที่เราโน้ตไว้ผ่านวิดีโอคอล ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบทุกหน้าครับ ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่แถวถนนสิรินธรบางพลัดกรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดในคลิปครับ มาดู Mitsubishi Pajero Sport อีกคันครับ แต่คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ ก็รถประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีครับ เครื่อง สองจุดสี่ ไมแวกก็เป็นเบนซินนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาครับ Airbag เอ บี เอส แอร์ราว เจ็ด ที่นั่ง เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มี เบาะไฟฟ้าภายในเบาะหนัง กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เล่มพร้อมโอนใช้เงินดาวน์ เก้า บาทผ่อนประมาณ ห้าพัน แถมฟรีค่าน้ำมัน ห้าร้อย ค่าโอนค่าภาษีพรบน้ำมันเครื่องค่าจัดไฟแนนซ์นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ก็เรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็ลองไปคุยกันเองนะครับ พอดีเห็นว่าจัดไฟแนนซ์ได้แล้วราคาไม่สูง ก็เลยเอามาให้ชมกันแล้วก็เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้เพื่อได้เป็นทางเลือกกันดูนะครับราคาเจ้าของก็เปิดไว้ หนึ่งแส นแปดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดลดได้ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดชุมพรครับ คันนี้ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนนะครับ ไว้รอดูคันใหม่ ขอได้ก็ตรวจสอบรถและ เล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ดูให้หมดครับ ไปโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญาที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดูรถไฟฟ้ากันบ้างครับ MG EP รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ รถบ้านมือเดียว ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยพร้อมใช้ ภายในเบาะหนัง จอ Apple CarPlay รถขับดี ตัวรถกับแบตยังมีวารันตีศูนย์อยู่นะครับ ส่วนเหลือเท่าไหร่ก็ลองไปสอบถามรายละเอียดจากเจ้าของกันดูนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเช่นเดิมครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถกันนะครับ ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็รถสี่ปี สามปี ราวๆนั้นนะครับ ก็ราคานี้แล้วครับ ก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ ดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Honda CRV สองจุดศูนย์ ครับ เป็นเจเนเรชันที่สาม รถปี สองพันเจ็ด นะครับ คันนี้ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเกียร์อัตโนมัติ แอร์ดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กคู่ ไฟฟ้า power ก็คือกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมประตูเดิมเงินสด แค่นี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ โน้ตไว้ครับว่าจะสอบถามอะไรบ้างปีภาษีติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่อะไรยังไงก็โน้ตไว้ให้หมดครับ เสร็จแล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลครับ ตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผ่านวิดีโอคอลครับ ดูเล่มนะครับ ดูให้ครบทุกหน้าแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แปดพัน บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่าสภาพรถเป็นยังไง มีงานเก็บอะไรบ้าง เอาส่วนไหนไปต่อรองกันได้บ้างนะครับ รถอยู่โคราชครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ BMW X สาม อี แปดสิบสาม รถปี สองพันหก ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือตัวท็อปสุด เครื่องเบนซิน เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊ส ออปชั่นเต็ม เบาะหนังแท้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า รถใช้งานปกติ ภาษีต่อให้ถึงปี หกเก้า ครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ราคาที่เปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสนใจก็ลองไปดูรถไปต่อรองกันดูนะครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ คันนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ BMW X สาม กันครับ เป็น อี แปดสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ ในเมือง เจ็ดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดห้า กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบ ถึง สิบสอง กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ แปดจุดห้า ถึง สิบ กิโลลิตรครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูนะครับอย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาด รถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ พร้อมกับทริคเทคนิคดีๆ อัตราสิ้นเปลืองและเรื่องอื่นๆ ที่จะนำเสนอให้ฟังกันครับ ถ้าชอบ ฝากแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักท่านรักท่านชอบพอกันด้วยนะครับ